เล่นสกีหนึ่งครั้งมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ ครั้งที่ล้มแล้วไม่เคยลืมคือครั้งไหนคะเล่าให้ฟังหน่อยอุ้ยถ้าเริ่มจากศูนย์เลยเนี่ยใช้เวลานานไหมกว่าจะเล่นพอได้ไม่ล้มนะคะ ผมเห็นพี่เซลฟี่แล้วอยากทำได้แบบนั้นบ้างอุ้ยตายเราสามารถเล่นสกีได้ในทุกพื้นที่ของภูเขาเลยหรือเปล่าครับว้ายเล่นพิซซ่าได้แล้วค่ะอยากให้คุณแมวแนะนำวิธีเบรกหน่อยอยากเล่นแต่กลัวเจ็บกลัวล้มหน้าฟาดพื้นจะลดความกลัวได้อย่างไรคะน้องแมวน่ารักจังเลยคำถามเนี้ยพี่แก่แล้วถ้าจะฝึกเล่นสกีเขามีกำหนดอายุไว้ไหมคะพี่แมวเคยคิดจะลงแข่งสกีบ้างไหมคะ สวัสดีค่ะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดกับแมวนะคะ วันนี้นะคะมา Q & A กันค่ะความจริงนะคะ facts เกี่ยวกับสกีนะคะ หลายๆคนนะคะ ส่งคำถามมาเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยค่ะ แมวขอแบ่งคำถามออกเป็นสองหมวดนะคะ ก็คือหมวดแรกนะคะ part แรกก็คือ part สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเลย แล้วอยากจะมาลองเล่นนะคะ part ที่สองก็คือหมวดสำหรับคนที่เคยเล่นแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะได้รับข้อมูลนะคะข่าวสารนะคะ แล้วก็เทคนิคเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นเราไปรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะว่ามีคำถามและมีคำตอบเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ part ที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ พี่แมวเล่นสกีมาแล้วกี่ปีคะ พี่แมวเล่นสกีอย่างเดียวไม่รวมสโนว์บอร์ดนะคะ ทั้งหมดรวมกันสี่ปีแล้วค่ะ แต่หนึ่งปีเล่นประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะ ก็เฉลี่ยไปก็น่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ครั้งเนาะ แต่คำตอบก็คือเล่นมาสี่ปีแล้วค่ะข้อที่สองใช้เวลาฝึกฝนสกีนานเท่าไหร่ถึงจะเล่นได้ครับ และถ้าเริ่มจากศูนย์เลยใช้เวลานานไหมคะกว่าจะพอเล่นได้ไม่ล้ม ถ้าเริ่มจากศูนย์เลยนะคะ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ นี่คือประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ไม่ทราบว่าคนอื่นจะใช้เวลานานกว่านี้หรือว่าสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับแมวนะคะแมวใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เราก็จะรู้ตัวได้เลยว่าเฮ้ยเราพอเล่นได้นี่นาเอ้ยเราไปต่อได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยใช่อยากจะให้ทุกคนลองหัดเล่นดูนะคะ ข้อที่สามนะคะ เราสามารถเล่นสกีได้ในทุกพื้นที่ของภูเขาเลยหรือเปล่าครับว้าย no คลิปเก่าๆเนี่ยจะพูดเสมอเลยค่ะว่าสกีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ทุกทางนะคะ ไม่ใช่ว่าเราขึ้นไปบนเขาแล้วนะคะ แล้วเราจะลงตรงไหนก็ได้จะลอดใต้อุโมงค์ลอดใต้น้ำตก หรือว่าจะไปเอ่อเข้าป่าเข้าเขาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ เพราะมันอันตรายนะคะ ดังนั้นคือเราควรที่จะเล่นในลายที่เขาปักหมุดไว้นะคะ หรือว่าทำ mark ไว้นะคะ ก็คือทำ mark ไว้เนี่ยเขาจะทาสีไว้ด้วยค่ะ ว่าสีคือสีอะไรนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเล่นนะคะ เราจะเล่นมั่วซั่วถั่วตัดไม่ได้นะคะ ต้องเล่นในที่ที่เขา groom ไว้เป็นที่สำหรับเล่นสกีเท่านั้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะลำดับความยากง่ายของสกีมีกี่ระดับคะ สกีมีทั้งหมด สาม ระดับนะคะแมวไม่แน่ใจประเทศอื่นจะเหมือนกันไหมแต่ว่าที่สวิสเนี่ยมี สาม ระดับนะคะ มี blue line สีฟ้านะคะ แล้วก็ red line นะคะ สีแดง แล้วก็ black line สีดำนะคะ ความยากง่ายก็เรียงตามนั้นเลยค่ะ สีน้ำเงินเนี่ย สีฟ้าเนี่ยเขาจะเรียกว่า easy way นะคะ สีแดงคือ intermediate นะคะ แล้วก็สีดำนะคะก็คือ difficult way นะคะ ก็คือว่าสำหรับคนที่เล่นเก่งแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ก็ตอบไปแล้วนะคะว่าสกีมีทั้งหมด สาม ระดับค่ะ ข้อที่ ห้า นะคะ ไม่หนาวบ้างเหรอคะน้องแมวเพราะบางครั้งเห็นเล่นตอนหิมะตกแล้วก็มีลมกระโชกด้วย หนาวไหมล่ะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่หนาวมากนะคะ เพราะว่าแมวก็จะเช็คอากาศก่อนนะคะ เช็ควิสัยทัศน์ก่อนนะคะ ว่าเวลาเรามาเล่นสกีเนี่ยเราจะเจออากาศประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันหนาวมากเราก็อาจจะใส่เสื้อผ้าข้างในเยอะๆหน่อยใส่ Heattech ใส่เอ่อ pullover เยอะหน่อยหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าถามว่าหนาวไหมล่ะคะ ถ้ามีลมพัดจริงๆก็จะหนาวแค่หน้านะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นส่วนเดียวเท่านั้นค่ะที่เราจะโดนลมนะคะ นอกนั้นจะไม่มีส่วนไหนที่โดนลมเลยค่ะ บางทีคือข้างนอกหนาวมากติดลบอะไรเงี้ย แต่ว่าข้างในเปียกก็มีนะคะ เพราะว่ามันมันร้อนจากการเล่นสกีนั่นเองค่ะ ดังนั้นตอบว่าหนาวไหมถ้าลมกรรโชกมีพายุหิมะหนาวเฉพาะหน้าค่ะ อย่างอื่นไม่หนาวค่ะ ข้อที่หกนะคะ น้องแมวเคยเล่นกีฬาอย่างอื่นมาก่อนที่จะเล่นสกีไหมคะน้องแมวเป็นนักกีฬาวิ่งนะคะ แล้วก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ แล้วก็ชอบว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ชอบเต้นด้วยนะคะ แมวคิดว่าการเล่นกีฬาเป็นหรือว่าการชอบเต้นเนี่ยค่ะ จะทำให้เราเนี่ยมีทักษะของการ balance นะคะ ซึ่งแมวคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นกีฬาเป็นนะคะ ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ มีทักษะการ balance นะคะ สามารถ adapt เข้ามากับการเล่นสกีได้ไม่ยากเลยค่ะข้อที่เจ็ดนะคะ อยากเล่นแต่กลัวเจ็บจังเลย กลัวล้ม หน้าฟาดพื้นจะลดความกลัวได้อย่างไรคะน้องแมว อันนี้นะคะก็ ความกลัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะ วิธีที่จะแก้ไข ความกลัวกับการเล่นสกีคือคุณต้องลองเล่น จริงๆแล้วนะคะ ความกลัวจะหายไปถ้าเกิดเราลองเล่นมันค่ะ ลองเช่ามัน ลองซื้อสกีมาใส่รองเท้าดูใส่สกีดูแล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ความกลัวจะหายไปในบัดดลเลยค่ะ ความกล้าที่จะเล่น กล้าที่จะไปต่อมันจะมีมาแทนความกลัวนั่นเองนะคะ วิธีลบล้างความกลัวก็คือต้องลองเล่นนั่นเองค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ข้อนี้คือถามกันมาเยอะเหมือนกันพอสมควรเลยนะเล่นสกีหนึ่งครั้งมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ เล่นสกีหนึ่งครั้งเหรอคะ สกีลิฟต์เนี่ยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่ที่ถูกๆก็ประมาณ ห้าสิบ สวิสฟรังนะคะ คือสกีลิฟต์นะคะ สกีลิฟต์ที่เราขึ้นเป็นออกกอนโดล่า เป็น cable car หรือว่าเป็นที่แบบนั่งอะค่ะ อันนั้นนะถูกที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ แต่ที่แพงๆก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบ นะคะ ถ้าเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็น่าจะอยู่ประมาณที่วันละ เจ็ดสิบ สวิสฟรังนะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็ตีไปว่าวันละ สอง พันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนใครที่มาจากเมืองไทยไม่ได้มีชุดสกี ไม่มีหมวกกันน็อก ไม่มีรองเท้าสกี ไม่มีตัวสกีนะคะ ก็ต้องมาเช่านะคะ ค่าเช่าตั้งแต่หัวจรดเท้าคนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน แล้วแต่นะคะ ถ้าเป็นเด็กก็อาจจะถูกกว่านั้นนะคะ ก็เฉลี่ยเลยก็แล้วกันนะคะ ตีเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ ค่าเช่าสกีเนี่ยตีไปว่า สามพัน ค่าสกีลิฟต์ สองพันห้าร้อย ก็ตีไปว่าวันหนึ่งนะคะ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเล่นสกีนะคะ คือ ห้าพันห้าร้อย บาทถึง หกพัน บาท อ่ะตีไปประมาณนี้ค่ะ ข้อที่เก้านะคะ น่ารักจังเลยคำถามเนี้ย พี่แก่แล้ว ถ้าจะฝึกเล่นสกีเขามีกำหนดอายุไว้ไหมคะ แล้วเด็กเล็กๆจะเริ่มเล่นได้ตอนอายุเท่าไหร่คะคนสวิสเนี่ยค่ะ เริ่มเล่นสกีกันตั้งแต่สามขวบนะคะสามขวบสี่ขวบ แล้วก็พอเข้าอนุบาลตอนห้าขวบหกขวบเนี่ยเขาก็จะมีสกีคลับนะคะ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยจะพาไปเล่นนะคะ เขาก็จะเล่นเก่งกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยคำตอบก็คือว่าเริ่มเล่นได้ตั้งแต่ สามสี่ ขวบเลยค่ะสำหรับอายุเยอะแล้วเนี่ยจะเล่นได้ไหมนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะอาดี้เนี่ย อ่านข่าวให้ฟังว่ามีคนที่อายุสูงสุดทำลายสถิติ ก็คือว่าอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีค่ะเล่นสกีนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เริ่มเล่นสกีตอนอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีนะคะ ผู้ชายคนนี้คือเขาเติบโตอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านสกีรีสอร์ทมาก่อนนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยจะชำนาญเนาะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมคะ ถ้าถามแมวว่าเล่นได้ไหมแมวคิดว่าอายุไม่สำคัญค่ะ อยู่ที่ condition ของร่างกายค่ะ ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ เราเล่นกีฬาสม่ำเสมอนะคะ แล้วสุขภาพเราดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกกระเดี่ยวนะคะ แมวคิดว่าเราสามารถที่จะเล่นสกีได้ หัดเล่นสกีได้ค่ะ เพราะว่าตอนที่เราหัดเล่นนะคะ เราจะต้องหัดเล่นลานอนุบาลก่อน เขาจะไม่ได้พาเราขึ้นไปแบบยอดสูงเลย แล้วก็แบบถลายลงมาอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เขาจะให้เราเล่นแบบว่าง่ายๆก่อน ดังนั้นคือเราก็จะล้มไม่มากค่ะ แล้วก็เราจะหัดเล่นช่วงแรกๆเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะขึ้นมาลานแดงได้ ลานลานดำไม่แนะนำดีกว่านะคะ ถ้าเกิดอายุเยอะๆแล้วนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือว่าเล่นได้อายุเท่าไหร่ก็สามารถหัดเล่นได้ค่ะ แต่ว่าต้องเล่นให้ปลอดภัยนะคะ safety first last but not least ข้อที่สิบนะคะ สามารถติดต่อให้พี่แมวเป็นครูสอนสกีได้ไหมคะ หรือพี่แมวมีโรงเรียนในไทยที่ไหนแนะนำบ้างคะ โรงเรียนในประเทศไทยนะคะ พอได้คำถามนี้มานะคะ พี่แมวก็เข้าไปสอบถามนะคะ แล้วก็เข้าไปดูในหลาย ๆ เว็บไซต์นะคะ ก็เห็นว่ามีอยู่หลายที่อยู่นะคะ ที่เขาแบบจัดทริปนะคะ ไปแบบเล่นสกีกันที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวพี่แมวเนี่ยไม่ขอแนะนำที่ไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าที่ไหนไม่ดีนะคะ ทุกที่ดีหมดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนนะเท่ากับว่าเขามี certificate นะคะเขามีใบอนุญาตให้กับเราสอนสกีได้ถูกไหมคะ แต่ว่าเนื่องจากพี่แมวเองเนี่ยไม่เคยไปโรงเรียนในไทยนะคะ ก็เลยไม่รู้จะแนะนำที่ไหนดี เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนนะคะเข้าไปหาข้อมูลนะคะ เชิงลึกนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะคะ ว่าเราจะไปหัดเล่นที่ไหนนะคะ เพราะว่าทุกที่ที่มีครูค่ะ คิดว่าเขาน่าจะดูแลความปลอดภัยให้เราได้นะคะ ส่วนที่ถามว่าพี่แมวน้องแมวเนี่ยสามารถเป็นครูสอนสกีให้ได้ไหมคะ ตอบได้เลยค่ะ อย่างไม่เคอะเขินเงินเง้อ เป็นให้ได้แน่นอนค่ะ ขอให้มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็มาช่วงหน้าหนาวนะคะ แมวกับอดี้เนี่ยถ้าว่างนะคะ หรือว่าเรานัดกันก่อนก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะมาเป็นครูสอนสกีให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น one day trip นะคะ two day trip นะคะ หรือว่า three day trip ก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเวลา แต่ถ้าเกิดว่านัดกันรุ่นเนิ่นๆอ่ะแมวมีเวลาอยู่แล้วแหละ ยินดีสอนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ รับรองสนุกแน่นอน แต่เหนือสิ่งอื่นใดบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แมวไม่ได้เป็นอาจารย์สอนนะคะ เพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่มีประสบการณ์ เราก็อาจจะแบบมาแชร์ประสบการณ์ได้ เรารู้ว่าเล่นยังไงแล้วมันไม่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะแนะนำกันได้นะคะ ไม่ใช่อาจารย์สอนนะคะ จะให้ดีที่สุดต้องไปโรงเรียนสอนสกีนะคะ แต่ถ้าถามว่าพี่แมวคะสอนนิดนึงให้ได้ไหมแบบลองลองดูได้ไหมนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้ได้ค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ ยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะ อุ้ยตาย มีอุบัติเหตุนะคะ อันนี้คือรถขนส่งคนที่เอ่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับทุกคนเลยค่ะ อ่ะกลับมา Q and A กันต่อค่ะ เปลี่ยนมุมกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็น part ที่สองแล้วนะคะสำหรับ Q and A part นี้นะคะสำหรับคนที่เคยเล่นสกีแล้วนะคะ หรือว่าหัดเล่นสกีบ้างได้แล้วนะคะคำถามนะคะก็มีอยู่ สิบ ข้อเหมือนกันนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เล่นนานเท่าไหร่ถึงจะเล่นได้แบบพี่แมวครับ ผมเห็นพี่เซลฟี่แล้วอยากทำได้แบบนั้นบ้าง อุ้ยตาย คือแบบว่าจริงๆแล้วพี่แมวจะบอกเสมอเลยนะคะว่าการเซลฟี่เนี่ยเราสามารถทำได้นะคะ พี่แมวไม่ได้เป็นคนแรกที่ทำได้นะคะ คือมีหลายๆคนนะคะทำนะคะ แล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่จะเล่นได้แบบนั้นนะคะ พี่แมวก็บอกว่าพี่แมวเล่นมาแล้วสี่ปีนะคะ ปีหนึ่งก็เล่นหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็ คิดว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ความมั่นใจของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจเรามีกำลังขาที่ดีนะคะ เราสามารถที่จะเซลฟี่ได้นะคะ แล้วก็จะเล่นได้เท่ากับที่พี่แมวเล่นได้ตอนนี้นะคะ คือพี่แมวไม่ได้เล่นเก่งนะ เพราะว่ามันก็มีคนที่เล่นเก่งกว่า แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เล่นเก่งประมาณระดับพี่แมวก็ ฝึกเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดขามีกำลังพอที่จะเบรกนะคะ พี่แมวมั่นใจว่าสามารถเซลฟี่ได้แน่นอนค่ะ ข้อที่สองนะคะเล่นพิซซ่าได้แล้วค่ะ อยากให้คุณแมวแนะนำวิธีเบรกหน่อย เดี๋ยวแมวแปะลิงก์ไว้เลยนะคะ เพราะว่า วิธีการเบรก วิธีการเลี้ยวเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่ทำพิซซ่าได้แล้วนะคะ แมวได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ข้อที่สาม ตอนนี้ผมเบรกด้วยท่าพิซซ่าได้แล้ว อยากเบรกเท้าคู่ขนานกันแบบพี่ครับ ต้องใช้เวลานานไหมอู้ถ้าเกิดว่าเบรกแบบพิซซ่าได้นะคะ อีกไม่นานแล้วค่ะ อีกประมาณน่าจะประมาณสัก เล่นอีกสักประมาณห้าครั้งอะสามารถน่าจะสามารถแบบ เบรกเท้าคู่ได้นะคะวิธีการที่จะเบรกเท้าคู่ได้นะคะอาจจะมาแชร์กันคราวต่อไปเนาะเพราะว่ายังไม่เคยได้แชร์นะคะเพราะว่ามันจะแบบว่าอยู่ในขั้น intermediate นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเบรกแบบพิซซ่าได้แล้วเนี่ยเล่นหลังจากนั้นประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งอะรับรองว่าเบรกเท้าคู่ได้แน่นอนค่ะข้อที่สี่นะคะพี่แมวชอบเล่น Black Line ไหมคะอุ๊ยตาย Black Line มันคือ difficult way นะคะคือถามถามว่าเล่นได้ไหมก็ ทุกๆปีนะคะก็จะเล่น Black Line ตลอดนะคะแต่ว่าเล่น Black Line เนี่ยเราต้องใช้กำลังขาเยอะมากซึ่งมันเหนื่อยก็จะไม่ค่อยได้เล่น Black Line เท่าไหร่สมมติว่าถ้าเกิดว่าเล่นนะคะก็จะเล่นแบบว่า รอบแรกรอบสองของวันนั้นนะคะส่วนรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดก็จะเป็น red line ซะมากกว่านะคะชอบเล่นชอบเล่น red line ค่ะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ ครั้งที่ล้มแล้วไม่เคยลืมคือครั้งไหนคะเล่าให้ฟังหน่อยอุ้ยอันนี้คือมันจะยาวนะคะแต่ว่าเล่าสั้นๆได้ค่ะก็คือว่าครั้งหนึ่งเคยไปเล่นที่โฮกี้บริกนะคะโฮกี้บริกก็คือที่ที่พี่แมวเคยเอ่อ เคยแนะนำเรื่องของตอนใส่ใส่ชุดสกีอะค่ะที่แนะนำอุปกรณ์สกีอะค่ะที่นั่นนะคะเคยเล่นแล้วก็มีฝรั่งเขาเล่นฟรีสไตล์เข้ามานะคะแล้วเขามาชนเขามาชนเราแล้วแบบทุกอย่างก็หลุดหมดเลยค่ะไม้ pole ไม้ stick หลุดแล้วก็สกีหลุดออกจากรองเท้าสกีเลยนะคะแล้วก็ กลิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะกุ๊ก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 กลิ้งไปประมาณแบบ สามสี่ ตลบค่ะคือแบบ ครั้งนั้นน่ะคือจำไม่ลืมเลยแต่ถามว่าเจ็บตัวไหมไม่เจ็บตัวนะคะยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นว่าเจ็บขาเจ็บสะโพกเจ็บเอวเจ็บหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เคยยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นที่เราเล่นเพิ่งเป็นปีแรกแล้วมีคนเล่นฟรีสไตล์พุ่งมาชนเราออกจากต้นไม้อันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่จะ จำไม่เคยลืมเลือนเลยค่ะคอยเตือนตัวเองเอาไว้นะคะกลัวมากแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครด้วยนะคะเวลาเล่นก็อันตรายนะคะต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ข้อที่หกนะคะนอกจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วพี่แมวเคยเล่นสกีที่ไหนอีกบ้างคะ ถ้าเกิดว่านับในยุโรปนะคะพี่แมวเคยเล่นตรงที่มันเป็นตะเข็บชายแดนค่ะเคยเล่นจากสวิสข้ามไปออสเตรียนะคะฝั่งออสเตรียชื่อเมืองอิชกัวนะคะสามารถเข้าไปเช็คใน Google Map ได้นะคะแล้วก็เคยเล่นที่เอ่อเซอร์มัตนะคะมันก็จะมีทางที่สามารถข้ามไปอิตาลีได้ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณนี้ก็ตอบได้ว่าเคยเล่นที่ออสเตรียนะคะแล้วก็เคยเล่นที่อิตาลีนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะพี่แมวเคยไปอยู่ญี่ปุ่นมาก็เคยเล่น สโนว์บอร์ดนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เคยเล่นสกีด้วยครั้งแรกจริงๆแล้วที่หัดอ่ะคือหัดเล่นที่ญี่ปุ่นค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะเล่าประสบการณ์ที่ชอบที่สุดให้ฟังหน่อยค่ะ จริงๆแล้วว่าสกีอ่ะชอบทุกสิ่งอย่างอันเลยนะคะ แต่ประสบการณ์ที่จำแล้วก็ นึกๆย้อนไปเนี่ยคือชอบที่สุดน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราสอนน้องคนหนึ่ง ก็คือเรามีความรู้สึกว่า เราอ่ะไม่ได้เก่งมากแต่เราอาจจะเป็นคนที่ใช้ภาษาไทยอธิบายได้เห็นภาพชัดเจนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าน้องคนนั้นอ่ะแบบมีเอ่อเคยเล่นสกีมาซีซั่นหนึ่งเคยเล่นเคยลองเล่นมาครั้งหนึ่งแล้วก็มาเช่าสกีแล้วก็มาให้เราหัดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเป็นน้องของเพื่อนสาวนะคะ ก็มาหัดเล่นสกีกัน แล้วก็น้องเขาก็เล่นได้ใช่ แล้วก็มีความรู้สึกว่ารู้สึก happy อ่ะรู้สึกดีใจว่าเออแบบคนที่เขาอยากเล่นนะแล้วเขาแล้วเราสอนเขาเล่นได้เขาอธิบายแล้วเขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเออก็ครั้งนั้นก็น่าจะเป็นครั้งที่ประทับใจที่สุดนะคะ ในที่เคยเล่นสกีมาค่ะ ข้อที่แปดนะคะ น้องแมวเคยเล่นสโนว์บอร์ดไหมคะ ถ้าเคยอันไหนยากอันไหนง่ายกว่ากันคะโอ้โห ตอบได้ง่ายเลยค่ะ ไม่ต้องคิดสกีง่ายกว่าค่ะ สกีดูเหมือนว่ามันจะพุ่งใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วสกีจะเบรกง่ายกว่า เพราะว่าสโนว์บอร์ดเนี่ยเวลาเราเบรกอะเท่ากับว่าเราต้องหยุด หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเบรกเนี่ยเท่ากับว่าเราต้องนั่ง แล้วคิดดูสิคะว่าเรายืนอย่างเงี้ยแล้วเราเบรกปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วเรานั่งอ่ะก็เท่ากับว่าก้นต้องกระแทกถูกไหมคะ ทีนี้คือก้นมันช้ำค่ะประเด็นอ่ะเลยลืมสโนว์บอร์ดไปเลย แต่ก็ไม่ได้ลองเล่นอีกเลยนะคะ ก็ว่าอยู่ว่าจะลองเล่นสโนว์บอร์ดแต่ถ้าถามว่าอันไหนยากง่ายกว่ากัน สกีง่ายกว่าสโนว์บอร์ดค่ะ ข้อที่เก้านะคะ พี่แมวเคยคิดจะลงแข่งสกีบ้างไหมคะ <laughs> ความรู้เราหางอึ่งคือชอบเล่นค่ะ ชอบเล่นมากนะคะ แล้วก็จะเล่นทุกปีนะคะ จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ winter หน้านะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถามว่าเคยที่อยากที่จะลองแข่งไหมไม่เคยค่ะ เหมือนแบบว่าเราเล่นแล้วเรา happy กับสิ่งที่เราเอ่อเป็นอยู่นะคะ ระดับที่เราเป็นอยู่ ถ้าเกิดว่าจะเข้าเรียนจะเข้าแข่งขันจริงๆเนี่ย ไม่มีอ่ะไม่ไม่เคยคิดค่ะ ตอบเลยว่าไม่คิดที่จะเข้าแข่งขันค่ะ แต่อยากเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของการเลี้ยวแบบ parallel เลี้ยวแบบทำให้ขาชิดกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะเล่นถอยหลังได้ค่ะ อันนี้คือเอ่อ next season นะคะ ก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ข้อที่สิบนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ขอเทคนิคการเล่นให้เก่งๆหน่อยค่ะ พี่เล่นไม่ค่อยเก่งเลย แต่พอเล่นเป็นได้หลายซีซั่นแล้ว เทคนิคสำคัญมีอะไรบ้างคะ แมวคิดว่านะคะ การเล่นสกีนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการที่จะต้องวอร์มร่างกายให้พร้อมค่ะ เพราะว่าสกีเนี่ยเป็นกีฬาที่เราจำเป็นที่จะต้องวอร์มร่างกายนะคะ ก่อนเล่นเสมอจริงๆแล้วทุกกีฬามันก็ต้องวอร์มเหมือนกันเนาะแต่แมวมีความรู้สึกว่าสกีเนี่ยมันจะต้องวอร์มเยอะหน่อย เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ใช้ขาเยอะนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ เอ่อมีกำลังขานะคะที่สามารถเบรกได้นะคะที่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าไงอะสามารถที่จะแบบหยุดได้แล้วก็เบรกได้แล้วก็เลี้ยวได้อะไรเงี้ยแมวคิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละค่ะคือเป็นเทคนิคที่ทำให้เราเล่นสกีอย่างมีความสุขนะคะดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเล่นสกีนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะมาเล่นแล้วก็จะมาแบบล้มแล้วจะมาลุกใหม่ๆแล้วก็จะมาแบบว่าเจ็บแล้วไม่เป็นไรมันไม่ได้หายง่ายๆแบบนั้นนะคะดังนั้นอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่สำคัญที่สุดเลยเทคนิคง่ายๆสำหรับแมวนะคะก็คือการออกกำลังกายขาค่ะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการซิทอัพนะคะการลุกนั่งนะคะก่อนที่เราจะใส่รองเท้าสกีนะคะเราก็ต้องยืดเส้นนิดนึงนะคะอันนี้นะคะจะเป็นเทคนิคที่ทำให้เราเล่นสกีวันนั้นอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะจากนี้ไปนะคะใครอยากเล่นสกีนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ตั้งใจฝึกฝนนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยกว่าจะฝึกฝนมาได้ขนาดนี้นะคะก็นานพอสมควรนะคะสำหรับวันนี้สวิสสวีทกรี๊ดกราดลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้รัวๆได้เลยนะคะอาดี time to say goodbye แล้วเราพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวไปเล่นสกีก่อน We gonna do ski more
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะอืม